ลูกเจ้าหนึ่งคน ลูกเจ้าก้องแท่งทุริยันและตรีชดามีนามว่าพระกาบาทฮะ นี่หมายความว่าใช่ ลูกคือหลานขององค์พระราชาธรรมรัตน์ ถูกต้องลูกพี่หนูนุ้ย พี่หนูนุ้ย พี่หนูนุ้ยค่ะพี่หนูนุ้ยใช่อะน้องน้องเป็นเจ้าหญิง ก้อยน้องนี่น้องเป็นเจ้าหญิง ลงพระกามาศเป็นเจ้าหญิงเออโอ้ไอ้นี่นวล ไอ้นี่นวล ไอ้นี่นวลเอ้ว น้องพระกามาศเป็นเจ้าหญิงน้องพระกามาศเป็นเจ้าหญิงเออแต่เป็น เฮ้ยลมเลยมึงเห็นมั้ย โจพงไปตึงเกตหน้าเดรุดใกล้ลงของแล้วอ่ะ ตอนนั้นเออ หนูเป็นเจ้าหญิงหรือคะท่านอาจารย์อันละเตอคือเจ้าหญิงหรอก แล้วทำไมหนูจึงมาอยู่ที่นี่กันจริงหรือคะท่านอาจารย์ฮันละ แต่ว่าพอนังตั้งจันรู้ว่าตอนนี้ผัวของเธอเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วยังเหลือแต่แม่ของเธอมีนามว่าศรีชดาศรีชดาฮันละ ศรีชดาหรือคะท่านอาจารย์เออถ้าอย่างนั้นดีเลยกับท่านอาจารย์วันนี้หนูฉลาดท่านอาจารย์ลาไปไหนลูกจะตามหาแม่ค่ะ โอ้ อีตามหาแม่ค่ะท่านอาจารย์อ๋อไปได้ไหม พี่หนุ่ยไปหรือเปล่าตามหาแม่ไปกับไปป้อมไปกัน พี่แท่งป้อมไปกับพี่ศรีนวลป้อมไปกันกับเออไอ้ว่านอนอยู่เรื่นไปกันนนบุรีว้า ไปกันเออดีว่านอนอยู่ไม่ทำไร เออมาเลยก็ดอกไปก่อนว้า เออใกล้หลบนั่งจะคืนได้